สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกนะครับกับ รายการ ReviewTalkๆ นะครับจากช่อง พี พี ที Popular Channel นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกไปว่า อิชิอิเขาประกาศรายชื่อทีมชาติไทยโดยกับทีมญี่ปุ่นนะครับตอนนี้อิชิอิก็บอกว่าแค่ญี่ปุ่นนัดเดียวก็พออิชิอิยกเลิกแบบว่าเกมอุ่นเครื่องกับตะวันออกกลางหวังใช้เวลาติวแท็กติกเต็มที่เลยนะครับเขาคงเอาจริงเอาจังมากนะครับจากการที่คลิปผมเห็นคลิปสัมภาษณ์เขาเวลาเขามาคุมแบบว่าโปรโมทของทีมชาติไทยนะมันก็รู้สึกอบอุ่นดีนะ คนญี่ปุ่นนี่แบบว่าสนิทกับคนไทยเหมือนกับเป็นพี่น้องกันมากกว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนอีกนะครับเท่าที่ผมคิดดูนะครับมาผมจะมาอัปเดตนะครับว่าความรู้สึกของนักบอลไทยที่อิชิอิเรียกตัวไปเขามีความคิดเห็นอะไรอะไรเกี่ยวกับอิชิอินะครับก่อนที่จะไปฟังผมขอเปิดรายการก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
อ่ะมาฟังกันเลยครับคนแรกนะครับตอนนี้เขาแบบว่าเขาบอกว่าร่างกายของเขากลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมช่วยทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับก็รู้สึกเสียดายนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนจนแบบไม่ช่วยแบบว่าทีมชาติไทยในเดือนตุลาและพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมกลับมาประเทศไทย เพื่อพักผ่อนหลังจากเดนิสซูเปอร์ลีกปิดฤดูกาลไปเมื่อช่วงต้นเดือนธันวานะครับแต่ก็พยายามรักษาสภาพร่างกายให้พร้อมที่สุดเสมอการได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นผมคิดว่านี่คือโอกาสสำคัญที่ญี่ปุ่นคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับเพราะญี่ปุ่นเขาก็เข้าไปบอลโลกเขาก็ชนะตั้งหลายทีมนะครับทีมแบบยักษ์ใหญ่ก็ชนะนะครับไม่ควรมองข้ามเขานะครับและเขาก็บอกอีกนะครับผมทราบดีว่ามีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งเฮดโค้ชผมเองก็ติดตามผลงานของโค้ชคนใหม่อย่างมาซาทาดะอิชิอิมาก่อนหน้านี้และได้คุยกับเพื่อนๆรวมทั้งได้ยินสิ่งดีๆมากมายจากตัวเขาผมพร้อมที่จะร่วมงานกับเขาและพยายามทำงานหนักทำเต็มที่เรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองและยกระดับทีมชาติไทยต่อไปนะครับคำพูดของมิโดรัสมิเคสันนะครับแบ็คขวาจอมบุกของทีมชาติไทยกล่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอลระดับกระชับมิตรกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงโตเกียวในวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับเวลาเที่ยงนตามเวลาประเทศไทยนะครับนี่เป็นอีกคนนะครับที่เขาแบบมีใจเล่นให้ทีมชาตินะครับแต่คนที่อยากเล่นให้ทีมชาติก็มีเยอะนะครับแต่แฟนๆเจชนาธิปอาจจะผิดหวังว่าทำไมอิชิอิไม่เรียกไม่เรียกเจชนาธิปมาเล่นนะครับเพราะว่ามีเหตุผลของเขานะครับเจชนาธิปอาจจะแบบว่ามีอาการบาดเจ็บหรือแบบว่าให้พักก่อนนะครับค่อยไปลุยในศึกต่อไปแต่คงไม่ได้เรียกอะคงเขาถึงแบบไปนั่งดูสนามการแข่งขันในแบบว่าไทยลีกนะครับและคัดเลือกตัวมาก็น่าดูนะครับว่าอิชิอิจะมีการวางตัวแบบยังไงแล้วก็มีแผนยังไงนะครับผมว่า เป็นศึกที่น่าดูอีกนัดหนึ่งเลยนะครับ โดยตอนนี้นะครับในทีมเขามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยสุพนัทถอนทีมชาติอุ่นแข่งกับญี่ปุ่นนะครับ อิชิอิก็เลยแบบว่าเรียกวรชิตมาเสียบแทนนะครับ เอาจริงนักเตะไทยลีกสองตัวดีๆก็มีเปิดโอกาสให้นักเตะใหม่ๆมาดูก็ได้นะครับ หากลีกหนึ่งไม่ปล่อยตัวมาอ้างนู่นอ้างนี่ ผมว่านี่แหละเป็นโอกาสที่จะได้เห็นนักเตะรายใหม่เข้ามามีชื่อในแบบว่าทีมชาตินะครับไหนๆบอกจะไปบอลโลกติดผลประโยชน์ตลอดเมืองไทยจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมว่าวรชิตนี่ดีนะครับ มาดูกันครับว่าแล้วเนี่ยครับความรู้สึกของนักบอลอีกคนนึงนะครับที่มีต่ออิชิอินะครับก็คือเจ้าเท่นะครับเจริญศักดิ์วงศกรนะครับเปิดความรู้สึกหลังมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับดีใจครับเกือบปีพอดีที่ผมไม่มีชื่อกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ผ่านมาผมพยายามทำงานหนักมาตลอดนะครับเพื่อโอกาสที่จะกลับมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งครับผมมีโอกาสคุยกับโค้ชอิชิอิมาตลอดตั้งแต่อยู่สมุทรปราการซิตี้ด้วยกันเรามีความสัมพันธ์อันดีซึ่งตัวผมก็ให้ความเคารพทุกครั้งที่เจอกับโค้ชนะครับบอกผมว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีตอนนี้โค้ชอิชิอิเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมแล้วโค้ชอิชิอิเป็นคนตรงๆและมีเป้าหมายชัดเจนในการยกระดับทีมชาติไทยให้ดีขึ้นนะครับฟอร์มแรงแบบนี้ไม่เรียกติดก็แปลกแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับเจ้าเท่ <laughs> โดยธีรศิลป์ตอนนี้ผมก็รู้สึกเหมือนเขาจะมีอาการเจ็บแฮมสตริงนะครับคงอาจจะสอดถอนเขาเรียกอะไรสอดถอนทีมชาตินะครับส่วนเจริญศักดิ์กล้ามเนื้อตึงก็มาดูกันว่านะครับว่าทีมชาติไทยจะเป็นยังไงต่อในการคุมเกมวางแผนของอิชิอินะครับก็เป็นศึกที่น่าดูอีกนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าอิชิอิเขาจะจะทำผลงานได้ดีหรืออะไรหรือเปล่าแต่ผมอยากให้แฟนบอลทุกคนก็ให้เวลาเขานะครับได้ปรับปรุงตัวและได้อะไรอยู่นานๆเหมือนกับมาโน่ก็แล้วกันนะครับยังไงถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะสามารถพูดคุยใต้คอมเมนต์วิดีโอคลิปเลยนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย